สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องการ ต่อสายไฟนะครับ ต่อสายไฟ ที่หลายๆคน เป็นช่างจำเป็นนะครับ เรามาดูการต่อแบบคนส่วนมากนะครับ จะต่อแบบบิดเกลียวนะครับ ซึ่งอันนี้มัน ไม่ค่อยแน่นหนาถาวรนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ อันนี้แบบ ไม่ถูกนะครับ ไม่แนะนำ บิดเกลียวพันกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สมมตินะครับ อันนี้ตัวอย่าง เวลาเราเอาไปใช้งานนะครับ งานตัวนี้มันจะสามารถหลุดออกได้นะครับ มันจะดึงหลุดออกจากกันได้ เห็นไหมครับ มันจะหลุดออกจากกันได้ วันนี้จะมาสอนวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คาดว่ามันจะแน่นกว่า เมื่อกี้นะครับ มีสายไฟ2เส้นนะครับ ปอกสาย ชนวนออกเรียบร้อยนะครับ เราเอาสายไฟมา ทาบวัดใส่กันนะครับ กะระยะนิดนึง นะครับ ให้อีกข้างนี้มันเลยมานิดนึงนะครับ เลยมา อย่างนี้นะครับ เลยมา แล้วก็พับหักพับ แล้วก็พันกับสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ขี่ด้วย ส่วนอีกฝั่งนะครับ เลยมานะครับ มาเราก็ พับครับเหมือนกัน พันกับอีกสายข้างหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ จะชี้ ทีนี้มันทดสอบนะครับพันเสร็จแล้วนะครับเราทดสอบอาจจะไม่สวยนะครับใครมีฝีมือก็ ทำให้สวยกว่าแอดมินนะครับ แต่อันนี้เราเน้นความ แน่นหนานะครับ แน่นหนาถาวรนะครับเวลามันดึง มันก็ยังกอดกันอยู่นะครับสายไฟทั้งสองเส้น มันจะไม่หลุดนะครับเสร็จแล้วเราก็พันเทป ดำนะครับ เทปดำรอบๆนะครับ อันนี้จะแน่นหนาถาวรนะครับใครที่ต่อสายไฟแบบใช้ในงานสวนที่ยาวๆไกลๆนะครับ นานไปอย่างที่รอบแรกเนี่ย มันจะหลุดนะครับมันจะหลุดแต่ตัวนี้รับรองไม่หลุดแน่นอนนะครับ แต่อย่างนี้นั้นก็ต้องย้ำคีมให้แน่นๆนะครับ คีมแน่นๆเพื่อการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้าได้ดีนะครับ แต่ก็พันนะครับอย่าลืมพันเทปนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์สบายดีชาแนลครับ สวัสดีครับ